ที่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกข้อเสียหรือเปล่านะอันเนี้ยเราก็ไม่รู้จะจากกันวันไหน ก็กลับมามาทำด้วยกันดิ แต่ที่ยังไม่มีทฤษฎีหรอกปฏิบัติอย่างเดียวตุ้มคือตุ้ม พอเวลาคุยที่ก็แบบมีอะไรก็คุยแบบตรงๆเงี้ยนะ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อย่างเงี้ย มันก็มีดีที่ว่าเราชอบสอนคนอันนั้นนะที่ชอบ ว่าชอบสอนบางสิ่งพี่ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยพี่ก็เก็บมาแล้วก็มาลองทำดูก็ใช้ได้อะไรเงี้ย มันที่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกข้อเสียหรือเปล่านะอันเนี้ยคือเท่าที่เห็นนะคือว่าแบบว่า เรา มั่นใจในตัวมากไปหน่อยอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยที่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าข้อเสียหรือเปล่า
ข้อเสียแหละคือข้อเสีย
อืม
ที่แบบว่า มั่นใจตัวเองมากเกินไป
ใช่ใช่ แต่อย่างว่านะเราเวลาอยู่ด้วยกันนะ เราก็ต้องรีบทำดีต่อกันไว้แหละเราก็ไม่รู้จะจากกันวันไหน จากทีนี้ก็คือจากแบบต่างคนต่างไปมีชีวิตของตัวเองเงี้ย
ใช่
เผื่ออยู่ดีๆเอาพรุ่งนี้ที่ลาออกทำไงอะก็ไม่ได้เจอกันแล้ว
ใช่ พูดว่าก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จดีกว่าในหน้าที่การงานตรงเนี้ย
อืม
ขอให้ขึ้นไปจุดสูงสุดให้ได้
ครับผม
แล้วก็เป็นหัวหน้าที่ดี ขอให้พี่โชคดีครับครับ
ครับ ใช่
การพลาดไปก่อนไม่ต้องการพลาดไว้ก่อนนะ
อวยพรก่อนจะบ้าไง กลับมาก่อนค่อยอวยพรแล้วกัน โอ้เดี๋ยวก็กลับมามาทำด้วย
ไม่กลับมาหรอก
<laughs> จะบ้าไงต้องกลับมาดิ
โอ้ โอ้
เราทำที่นี่ไว้ตั้งเยอะแล้วเราจะทิ้งมันได้ไง
<laughs>
พลเอกอะไรวะพลเอกภควัต
แต่พอเราทำวิดีโอเงี้ยมันดีกว่าไง
อืม
อย่างน้อยเราก็แบบว่าถึงจะลาออกก็ยังได้รู้ว่าช่วงเวลาหนึ่งได้มาอยู่ที่นี่
อืม
เก็บไปดูเวลาแบบคิดถึง
ได้ได้ได้
ประมาณกี่ปีที่ว่าผมเข้าไปทำงานอยู่คณะแพทย์ไม่ถึงปีนี่ประมาณ7 เดือน
อืม
7 เดือนแล้วก็ออกไปแล้วก็กลับมาทำใหม่ แล้วก็ได้อยู่ทีมซ่อมมาสัก 3-4 เดือนแล้วก็ออกไปอยู่วิศวะ
อืม
ก็ เขาเรียกว่าอะไรพึ่งพาดีกว่าผมบางเรื่องผมรู้ผมก็บอกพี่บางเรื่องที่แบบ เกี่ยวกับการปฏิบัติงานที่ไม่รู้ก็ถามพี่นะ
อืม
ก็
ที่อะรู้ว่าบางอะอย่าง อะไรนะเขาเรียกอะไรนะทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยบางจะเป๊ะกว่าแต่ถ้าเวลาปฏิบัติจริงๆอะบางทีมันก็มีแบบว่ามันต้องพลิกแพลงนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ ก็ได้มานะ
บางทีเราก็ยังไม่กล้าตัดสินใจ แต่ที่ยังไม่มีทฤษฎีหรอกปฏิบัติอย่างเดียวตุ้มคือตุ้ม